มุมเนี้ยมันเสียเห็นป่ะมุมเนี้ยมันทำอะไรเป็นเลยมุมเนี้ย
น้ำ
มันรีตัวโง่มันรีตัวโง่มันรีตัวโง่ มึงนำอยู่ปั๊มเลย นำเนี่ยยัดอย่างเดียวมันยัดมันยัด
มันยัดมันยัด
เอ้ยมึงด่าไอ้คุยฟอร์มช่าง
กากยี่กากยี่กากวายยี่กากกระจอกกระจอกมึงโง่ยี่กากไอสัตว์เด็กไร้การศึกษามึงลูกกะลีไก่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 
กูทำอะไรไม่รู้
Rap is now the void on season T กูพีคอกเว้ย สรุปจะว่าที่ตังด้วยความสามารถขยายไว้ที่คำเรากูตามหายากไม่ขนาดพยากรณ์มองความหนามากกูมาแล้วผู้ชิงเวลาไม่ได้มาตามหายากถ้าเกิดไม่สนิทมึงก็ไม่ต้องมาตีซีกูผ่านไปในชีวิตเพื่อแลก2 นาทีนี้รวมความที่รวมหมดที่ร้อยที่พันเพราะเพลงกูมีความส่วนน้อยที่ฟังเสื้อโทนเดียวน่ะมันกลายเป็นเทรนใหม่กูเลือกเข้ามาเบียดตอนที่มันเป็นเลนใหญ่ถ้ามองมันเป็นเกมมันต้องคงเป็นเกมใหญ่กูแค่เอาความเจ็บปวดกันออกมาเป็นเพลงใหม่เว้ยคำที่กูย้ำมันอาจจะช้ำใจได้กูมีแต่ความตายกูจะไปซ้ำใครได้มันเลยไฟตัวกูมันออกมาลุกโชนนี่ขนาดไม่เติมกูยังบอกสุดกระดุกโซนกูไม่ได้ตั้งใจกูจะไปจิกช้าแต่กูเสือกมั่นใจเพื่อนรางวัลติดมาแล้วกลายเป็นภาพติดตาที่มึงจะหลับก่อนนอนมึงเอาลามกูไปสวดแล้วมึงจะหัวต่อก่อนมีสองอย่างที่กูจะเติมกระดาษมันคงเป็นลามกับเพลงที่กูจะเกินขนาดก็มึงจะล่วงอยู่แล้วดูสารลูกมึงเถอะมึงไม่มีส่วนอยู่แล้วมีปากก็พูดไปเถอะกูทำโลกแตกแต่ไม่ทันจะหมุนเบ้ามึงแหกเพราะมันไม่กันกระสุนบอกเพื่อนมึงไม่ต้องมาฟังกระสุนรู้ถึงกูเป็นหมาป่าแต่ไม่ใช่พันสถุนว่าหลังมึงหักแต่ไม่ทันจะหนุนไอ้ทางเหี้ยๆก็ไม่มีทางจะหวนหมัดขวามึงไม่มีทางจะสวนเพราะสตาร์ผลิตคำให้กูทำกระสุนเว้ยขอโทษด้วยสัตว์ถ้ากูลืมกล่าวไปนี่ข่าววงในแล้วพวกกูเด็กอ่าวไทยเลยอย่าให้พวกกูซ้ำมาต้องซ้ำจะเซไม่รู้มึงกว้างแค่ไหนคงไม่ต้องน้ำทะเลเห็นหน้ามึงรู้กูจะขึ้นง่ายๆแค่ผ่านบ้านมึงก็ทะลึ่งไม่ได้เว้ยหลังจากมึงแรปอันนั้นน่ะซีนกูอันนี้เขาเริ่มไม่ได้ในทีนี้ไม่มีกูอะคุยมึงไม่รู้ไงว่ากูโอสคูเก่าอะ What แถวนี้มันโนควันพิษกูมีแต่วีดกับฟันโอกูไม่อยากโชว์คำฟิปเพราะเดี๋ยวเป็นพิษจากควันโฟมึงไม่ต้องโทรพวกกูแม่งโลกันยิกมึงยังไม่ทันฟิปแต่มึงเจอโกหังคิกอ่ะ อย่าเดินมาหาพวกกูไม่ทักมึงไม่ทันได้ท่องคาถามึงต้องผวาไปพักหนึ่ง อยากให้มึงไฟเท่าเติมอย่าโชว์ว่าลามึงใหม่ถ้าปอดยังใหญ่เท่าเดิมเว้ยแล้วมันเป็นธรรมดาที่แชมป์อย่างกูไม่มีทางจะลืมถ้วยลามที่พวกมึงยืมไอสัตว์มึงเอามาคืนด้วย ที่กูเมินเพราะไม่อยากจะยืนด้วยมันคงเป็นเรื่องบังเอิญที่ปากมึงอยากจะแดกลูกปืนด้วย แล้วลามกูพกมาเต็มสุกปอดกูสีเขียวแต่ว่าสีขาวมึงเต็มหมูกมึงอยู่มันนมนานกูเลยมองข้างมึงอ่อนถ้าเกิดมึงอยากลันวงการมึงต้องลันบ้านมึงก่อนไอ้สัตว์ Come to the battle.
เดี๋ยวมึงไปฟ้องที่ซาโกะมัน
เฮ้ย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 
โฟกเลยที่สองโฟกเลยที่สองเออ
ด่ามันขนาดกูยังไม่ล้มเลยอ่ะด่าดิ
มึง